สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะปอมมี่ก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การดูดวงนะคะเป็นการดูดวงโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แล้วก็การดูดวงเป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการนำทางชีวิตของคุณในเรื่องราวของการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะให้คุณไปเป็นตัวชี้แนะนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่างงมงายนะคะ ขอให้ทุกคนมีสติในการรับชมด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอของปอมนะคะ จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ กดติดตาม ช่องทาง YouTube ของแม่หมอปอมมี่ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะปอมมี่ก็จะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ในการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ในระยะใกล้ๆนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะขี้เกียจอ่ะ เขาเรียกขี้เกียจขับรถ ขี้เกียจเดินทาง ขี้เกียจไปนะคะ อยากนอนอยู่เฉยๆ อยากอยู่เฉยๆนะคะ ช่วงนี้ไม่มีพลังเลย energy มันไม่มานะคะ คิดมากคิดเยอะวิตกกังวลนะคะ ใจร้อนวู่วามนะคะ อยากจะเที่ยวอยากจะกิน อยากจะทำอะไรที่มีความสุขซะเหลือเกินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้นะคะทุกคนนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณจะต้องลุกขึ้นมา action active นะคะ ปลุกไฟในตัวคุณนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งทำให้คุณไปต่อยอดในเรื่องของเราของการงานนะคะ อาจจะทำให้คุณเจอหุ้นส่วนเจอเอ่อเพื่อนร่วมงานใหม่ เจอสายงานใหม่ๆ เจอหัวหน้าใหม่ เจอคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ปิดกั้นโอกาสตัวเองเหมือนกันนะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ มีความวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะไม่อยากไปขี้เกียจทำงานอยากนอนเฉยๆนะคะ เบื่อเหลือเกินนะ รู้สึกเบื่อหน่ายเหนื่อยกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะ รู้สึกว่าทำลงไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ ทำลงไปแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีนะคะ เอาใหม่ค่ะ คุณต้องคิดใหม่นะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ถ้ามีความสุขอ่ะ คุณจะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ถ้าคุณ action มีความสุขล้านลานะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนก็อยากจะเข้าหา คนก็อยากจะดิวด้วย คนก็อยากจะเข้ามาทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงข้อดีของตัวเองออกมาใช้นะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ สถานที่ทำงานใหม่ๆนะคะ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ถ้าหากเหนื่อยนักนะคะ เหนื่อยเกินไปก็พักบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายนะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณก็แค่รู้สึกเหนื่อยๆนะคะ มันมีความรู้สึกเหนื่อยภาวะพะวงกับงานที่ทำกับสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ ใจร้อน แต่จริงๆแล้วเป็นคนดูแบบนิ่งๆนะ จริงๆแล้วใจร้อนมากแม่นะคะ ถ้ มีปัญหาอะไรกับใครนี่พร้อมบู๊ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความคิดนะคะ มีอะไรให้พูดออกมานะคะ รู้สึกอึดอัดอัดอั้นตันใจอะไรก็ให้พูดออกมานะคะ มันก็จะเป็นการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณมีแนวทางแก้ไข มีทางออกในปัญหาที่คุณเจอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณอะช่วงนี้อย่าพยายามอยู่ติดบ้านนะคะ อย่าพยายามอยู่ติดกับที่นะคะ พยายามออกไปข้างนอกบ้างนะคะ ออกไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานบ้าง หากใครที่ทำงานอยู่บ้านนะคะ ก็อาจจะต้องย้ายมุมทำงานนิดนึงนะคะ อาจจะย้ายมาทำหน้าบ้านนะคะ หรือว่าย้ายห้องทำงานนะคะ หรือว่าไปนั่งร้านกาแฟบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆนะคะ อยู่กับบ้านไม่รู้จะไปไหนอะไรแบบนี้ คุณจะคิดเยอะคิดมากนะคะ ไอเดียมันไม่ออกมานะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปนั่งร้านกาแฟนะคะ ไปชมบรรยากาศสวยๆชิลๆนะคะ มีคนเดินไปเดินมานะคะ หรือว่าไปซื้อต้นไม้ก็ได้เช่นกันนะ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์ แล้วคุณก็จะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆนะ แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็จะแบบมีพลังอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบผ่อนคลาย รู้สึกอยากอยู่กับธรรมชาตินะ อยากปลูกต้นไม้ อยากไปสวนดอกไม้นะคะ อยากจะไปเอ่อซื้อต้นไม้อะไรแบบเนี้ย ก็ให้ไปเลยนะ มันจะทำให้คุณน่ะมี energy มีความสุขนะคะ ไม่ทำให้คุณเครียดนะคะ ให้คุณไปอยู่กับธรรมชาติเพื่อบำบัดผ่อนคลายคุณนั่นเองนะ แต่ว่าการที่คุณทำงานนะคะ ใครที่เป็นเซลล์นะ หรือว่าไม่ได้ทำงานที่อยู่กับที่นะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ในการที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่ๆนะคะ ขอให้คุณ ให้คุณพูดนะ ให้คุณพูดนะ ยิ่งคุณพูดเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะได้ยิ่งลูกค้านะคะ นะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการพูดความรันลาอะไรแบบเนี้ย คุณจะดูแบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นดึงข้อดีของตัวเองออกมาใช้นะคะ การงานของคุณก็จะราบรื่นนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่ติดที่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าคือจริงๆมันมีเรื่องที่คุณจะต้องออกไปเดินทางออกไปหาลูกค้าออกไปทำงานออกไปนั่นออกไปนี่ แต่ตัวคุณเองจะรู้สึกขี้เกียจไปขี้เกียจตื่นอ่ะ มันมีความย้อนแย้งกันอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็ต้องปลุกพลังในตัวเองนะคะ เมื่อคุณปลุกพลังในตัวเองออกไปนะ มันจะนำพาให้คุณไปได้เงินนะคะ ยิ่งคุณไม่ได้อยู่กับที่นะคะ เงินก็จะเข้านั่นเองนะคะ ดั่งสายน้ำที่ไหลมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณอะ action นะคะ รับรองว่าถ้าคุณ action ลุกขึ้นมา active ทำงานนะคะ เงินจะเข้าง่ายมากนะคะ แล้วคุณก็จะมีเสน่ห์กับลูกค้ามากๆเลย จะได้ยอดขายแบบงงๆว่าแบบเอ๊ะทำไมลูกค้าเซ็นง่ายจังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลุกขึ้นมาหาเงินกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องราวของการเงินของคุณนะคะ อาจจะเครียดกับภาระต่างๆที่จะต้องจ่ายนะคะ รายจ่ายต่างๆที่เข้ามา แต่ให้คุณมีสตินะคะ รับรองว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ขอแค่ให้คุณรู้จักใช้เงิน รู้จักจัดสรรปันส่วนดีๆนะคะ การเงินของคุณก็จะหมุนคล่องมือมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าพอคุณเครียดปุ๊บเนี่ยนะคะ เงินมันจะไม่เข้านะ เงินมันจะหายนะ เงินมันจะไม่มานะ เพราะฉะนั้นค่ะ เลิกเครียดนะคะ แล้วการเงินของคุณจะดีนะคะ การทำบุญของคุณนะคะ ในส่วน ในส่วนของการเสริมการเงินนะ ให้คุณถวายน้ำนะคะ ถวายน้ำให้กับพระสงฆ์นะ หรือว่าบริจาคน้ำดื่มก็ได้เช่นกันนะ จะทำให้การเงินของคุณไหลลื่นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะ มีเวลาให้แฟนหน่อยนะคะ สนใจแฟนหน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณน่ะแบบอยากลั้นลาคนเดียวอ่ะ ติดเพื่อนอ่ะ ไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ใจแฟนเราด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ความเครียด คำพูดกับแฟนนะคะ พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ชวนกันไปเที่ยวก็ได้ ชวนกันไปทำบุญก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบชอบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ชวนแฟนไปว่ายน้ำก็ได้นะ มันก็จะเป็นการเติมความรักให้กับคุณได้นะคะ แต่แค่ขอแค่คุณมีเวลาให้แฟนบ้างเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะ อืม ส่วนคนโสดอยู่นะคะ ช่วงนี้คนโสดก็มีเสน่ห์ล้านลามากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเนื้อหอมนะ เป็นสายปาร์ตี้นะคะ อาจจะเจอคนที่เข้ามานะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็สามารถที่จะเอ่อคุยได้นะ แต่ตัวคุณเองยังไม่เปิดใจที่จะอยากคบนะคะ ไม่อยากจะมีแฟนนะคะ สถานะตอนนี้ฉันอยากโสดอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรบริหารเสน่ห์ตัวเองไปก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณเป็นคนเครียด คุณเป็นคนคิดเยอะ คุณเป็นคนใจร้อน คุณเป็นคนแบบไม่ได้ต้องเอาใจฉันอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเกิดภาวะของความเครียด แล้วก็ทำให้คุณไม่อยากมีความรักนั่นเองนะ คนโสดปอมมองว่าคุณอาจจะยังโสดต่อไปก่อน เพราะว่าคุณก็มีกำแพงนะคะ ในการที่จะให้คนเข้ามาหาคุณนะคะ พอรู้ว่าเขาจะจีบปุ๊บเนี่ย คุณจะมีการบล็อกทันทีนะคะ คุณจะมีการ protect ตัวเองทันทีเลยนะคะ คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาจีบคุณได้ง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โสดไปก่อน โฟกัสในเรื่องของการงานไปก่อนนะคะ ปลูกพลังให้ตัวเองไปก่อนนะคะ ไปซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความเครียดไมเกรนนะคะ วิตกจริต วิตกกังวลนะคะ ความใจร้อนนะคะ น้ำในร่างกาย ร่างกายขาดน้ำนะคะ ดื่มน้ำน้อยนะคะ ผิวแห้งนะคะ ให้ระมัดระวังในส่วนของตรงนี้นะคะ นั่นคือในเรื่องของสุขภาพของคุณที่จะต้องระวังนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญค่ะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ทำบุญถวายน้ำนะคะ ก็จะทำให้การเงินของคุณลื่นไหล อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็จะลื่นไหลนะคะ ก็จะมีเรื่องอะไรที่แบบมีแบบ เออ มีอะไรที่มันทำให้คุณแบบมีทางออกได้ง่ายๆนะคะ ไปถวายน้ำ สังฆทานน้ำนะคะ หรือว่าทำบุญโดยการถวายน้ำนะคะ โดยการบริจาคน้ำก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณโชคดีนั่นเองนะคะ แล้วก็บริจาคเกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ความรู้คนก็ได้เช่นกันนะ เพราะว่า ตอนเนี้ยคุณเนี่ยเครียดอะมันมีความรู้สึกวิตกกังวลไม่กล้าพูดไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไรแบบเนี้ยให้คุณแก้ดวงตัวเองนะคะด้วยการที่ให้ความรู้กับคนอื่นก็ได้เช่นกันก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะก็การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยกว้างนะคะอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ขอให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหานะคะสติมาปัญญาเกิดนะคะอีกหนึ่งอย่างที่เสริมดวงให้กับคุณดีมากๆเลยนั่นการนั่นคือการนั่งสมาธินะคะจะทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอของปอมนะคะจะมีประโยชน์กับทุกท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ปอมมี่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าค่ะเรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอแค่ให้คุณมีสติในช่วงของสัปดาห์นี้ค่ะรับรองว่าเดือนนี้คุณจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะขอให้คุณมีสติแล้วก็ปลุกไฟในตัวเองนะเพิ่มพลังงานให้ตัวเองนะคะเพิ่ม energy ให้ตัวเองรับรองว่ามันจะเป็นเดือนที่ดีของคุณอีกหนึ่งเดือนค่ะแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ